เจริญธรรมค่ะ พอดีอยู่ในสวนข้างบ้านค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ดูข้างหลังอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ
ขอกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบผู้รู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ พอดี 2-3 อาทิตย์แล้ว ออกนอกพื้นที่ทุกวันเลยค่ะ <laughs> วันนี้เป็นวันแรกที่ได้อยู่บ้านที่อยู่บ้านตอนเช้านะคะ ก็เลยได้ มายกมือส่งการบ้านตั้งแต่เช้าค่ะ แล้วก็ในขณะที่รอเมื่อวานก็ยกแล้วแต่ว่า <laughs> เมื่อวานก็รอแล้วรออีกคิวยาวมากก็เลยจำเป็นต้องออกไปธุระค่ะ วันนี้ก็เลย
ค่ะ
ที่ออกไปกะว่าวันนี้ยังไงก็ต้องส่งการบ้านค่ะ <laughs> ว่าวันนี้ว่าจะส่งการบ้าน เกี่ยวกับ การแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ เมื่อวันที่25นี้ค่ะ ก็ได้ไปแบ่งปันกำลังกายค่ะ ที่สวนปาล์มนะคะ ไปช่วยกันปลูกของที่สวนปาล์มนะคะ ทั้งวันเลยออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5ค่ะ ก็เลยกลับมาก็ถึงบ้านก็เกือบ3 ทุ่มละ ไปตอนแรกเราทีมงานที่ไปช่วยกันมีทั้งหมด20 คนนะคะ ไปจากสุราษฎร์ก็5 คนค่ะ ที่บ้านก็3 คนแล้วก็อีกครอบครัวหนึ่ง2 ครอบครัว 5 คนค่ะ
ไม่ก็ไลน์หนูพังไง
แล้วพอไปถึงนะคะ เราก็มีโครงการว่าเราจะต้องปลูกต้นไม้เราจะต้องทำรั้วนะคะ พอแล้วก็ ไปแวะที่บ้านของน้องวิที่เป็นทีมงานที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะดูแลสวนปาล์มนะคะ ไปถึงก็มีผลไม้ที่เราจะเอาไปปลูกเนี่ยเต็มคันรถเลยค่ะ <laughs> เต็มคันรถเลยแล้ว โอเคก็เอาขนขึ้นรถกันพอไปถึงนะคะ รั้วก็ยังมีแต่เสาอยู่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะมีแต่เสากับลวดหนามอยู่ค่ะก็มีน้องทีมผู้ชายก็ทำอยู่ 3-4 คน แล้วพอตอนหลังทีนี้เราก็แบ่งทีมกันโดยปริยายคือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยปลูกต้นไม้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยทำรั้วค่ะ แต่ว่า ในขณะที่เราทำกันน่ะมันอากาศมันโหดร้ายมากเลยค่ะพี่นิดหน่อย
อืม
มันร้อน มันทั้งร้อนนะคะมันร้อนแล้วก็มัน ดินที่เราจะขุดนะคะแข็งมากนะใช้จอบเนี่ยไม่ลงเลยค่ะต้องใช้เสียมขุดทีละนิดทีละนิดเพราะมันมีแต่หินนะคะ เพราะว่าเราก็ช่วยกันขุดนะคะช่วยกันขุดแล้ว พอขุดเสร็จ เราจะเอาต้นไม้ไปลงนะคะเราก็หาดินไม่ได้อีกหาดินที่จะมาถมต้นไม้ไม่ได้อีกก็ต้องใช้มือนะคะมือไปกวาดดินกวาดดินมาค่ะ มาเพื่อที่จะมาปิดต้นไม้ แล้วก็ช่วยกันปลูก ปลูกเป็นคู่ค่ะเราแบ่งงานกันเราทำกันเป็นคู่คนหนึ่งขุดคนหนึ่งปลูก แล้วก็มีคนที่ช่วยขนต้นไม้มาเรียงว่าตรงนี้จะปลูกอะไรตรงนี้จะปลูกอะไรเราทำกันเสร็จ เที่ยงกว่าเราก็พักกินข้าวกินข้าวเสร็จเราก็ทำต่อจนถึง5 โมงนะคะ พอทำเสร็จ รั้วเราก็ได้ค่ะทีมผู้ชายที่ทำรั้วก็ทำรั้วกันแล้วก็อากาศร้อนก็แต่ละคนน่ะวันนั้นที่เราไปทำกันแต่ละคนก็ เหื่อท่วมตัวเลยค่ะ ฝนไม่ตกแต่ว่าเราก็เปียกกันหมดเพราะว่าเหื่อท่วมตัวเลยแต่แต่ละคนเนี่ย ก็มีความเบิกบานนะคะเห็นถึงพลังของหมู่มิตรดีที่ช่วยกัน ทำในสิ่งที่ดีเพื่อที่จะให้เกิดสิ่งดีเกิดขึ้นกับหมู่กลุ่มและก็สังคมนะคะ สรุปแล้ววันนั้นแต่ละคนก็ยินดีนะคะแม้อากาศจะร้อน งานจะหนักแต่เราก็แต่ละคนก็ยินดีนะคะ ทุกคนก็เลยเบิกบานในการทำงานในการที่จะแบ่งปันพลังแบ่งปัน กำลังกายที่จะสร้าง ให้เกิดพลังความดีในหมู่กลุ่มนะคะ ก็ รู้สึกว่า แต่ละคนก็ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะคะ แต่พอกลับมาถึงบ้านนะคะ มือแรงที่จะยกมือแรงที่จะยกขันน้ำก็ยังไม่มีเลยค่ะมันหมดเลยมันหมดก๊อกเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้พลังเยอะ ทั้งในการขุดในการที่จะต่อสู้กับแสงแดดกับแดดกับอากาศที่มันร้อนในวันนั้นนะคะ ก็ แต่ในที่สุดแล้วทุกคนก็มาสรุปกายสรุปใจกันในรถบอกว่าแต่ละคนก็มีความยินดีค่ะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน กำลังจะหมดแต่ทุกคนก็ยินดีค่ะ ก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้นะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่อีท เห็นภาพอยู่แวบๆนะคะเมื่อกี้ว่าจะหาภาพให้พี่น้องดูด้วยก็ไม่ จำช่องที่อยู่ไม่ได้นะคะแต่แบบพี่น้องที่ภาคใต้นะคะเป็นพลังสำคัญอยู่แล้วแล้วก็ พอเราเห็นภาพของการ ไปทำเรื่องราวร่วมกันเนี่ย พี่น้องได้ใช้ความเพียรเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี อิทธิบาทในการที่ไปร่วมกันทำ พวกเราเห็นพวกเราชื่นชมอนุโมทนาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปทำเรื่องของปาล์มใช่ไหมแล้วก็ยังมี เรื่องของทำนาอีกนะคะ
ค่ะ
ที่ไปแต่ละที่นี้มันก็มีทั้งสภาพอากาศมันไม่ได้ง่ายในการทำกสิกรรมที่จะพวกเราจะต้องได้ เพิ่มพลังของฉันทะแล้วก็วิริยะกันอย่างมากนะคะค่ะ อนุโมทนาค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องส่วนสองทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะ ตัวเองก็ตอนแรกก็ใจก็คือลืมไปว่ามีส่งการบ้านตอนแรกก็แอบคิดไว้ว่าเดี๋ยวจะไปกับพี่น้องด้วย แต่พอมาดูวันเอามันเป็นวันรับส่งการบ้านก็เลยเอาสักอย่างหนึ่งแล้วกันก็เห็นพี่น้องก็ดูในรูปที่ส่งกันมาก็เบิกบานดีค่ะก็ เข้าใจสภาพอยู่ค่ะ เคยมีพี่เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่น้องอีทเล่ามาเนี่ยค่ะที่ไปดอนตาล <coughs> ดอนตาลปีแรกๆค่ะปี5 54 55อะไรนะประมาณนั้นนะคะ ที่อาจารย์ไปเปิดที่อีกที่หนึ่งซึ่งอยู่เลยไป2 กิโลค่ะคุณนิดหน่อยที่ไปทาง พอออกจากสวนแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ ที่เราจะอยู่ซ้ายมือค่ะก็ตอนนั้นอาจารย์ก็พาไปบุกเบิก
ค่ะ
ก็แบ่งโซนกันแบ่งโซนแล้วพี่ก็ไปได้โซนนั้นซึ่งเราจะต้องปลูกกล้วยกัน คนอื่นเขาขุดกันโอ้โหเขาขุดกันได้3 หลุม4 หลุมเขาขุดแล้วเขาได้ลงกล้วยเขาขุดแล้วเขาได้ลงกล้วยของพี่นี่ ลงที่ไหนโดนหินเป้งเป้งเป้งแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะจะเลื่อนที่ก็ไม่ได้เพราะเป็นที่รับผิดชอบของตัวเองอยากจะร้องไห้ <laughs> ขุดไม่ได้ พอจอบลงแล้วมันขุดไม่ได้ก็เลย ไปได้ buddy จากจังหวัดไหนไม่ทราบไม่แน่ใจแล้วเขาก็บอกว่าพี่ของหนูก็เหมือนกับของพี่เลยเพราะที่เราอยู่ใกล้กันเพราะงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนจอบเป็นเสียมดีกว่าเราไปหาเพื่อนที่มีเสียมก็เอาเสียมมาขุดขุดก็แงะไม่ออกเพราะมันเป็นหินก้อนใหญ่ก็ใช้มือเหมือนที่น้องอีทว่าสุดท้ายก็ไม่สำเร็จเพราะว่ามันลงได้นิดเดียว <laughs> ไม่ได้ปลูก แต่ก็สนุกดีพอหลังจากนั้นท่านอาจารย์ก็ไปท่านอาจารย์ก็บอกว่า ไม้กำลังใจก็เบิกบานกันใหญ่เลยแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันบอกว่า มีอยู่2 คนที่ทำแล้วไม่สำเร็จก็มีพี่กับน้องก็อีกคนว่ามันเจอแต่หินอาจารย์บอกนั่นแหละนั่นแหละเขาให้เจอ <laughs> เขาไม่เคยจับจอบไม่เคยจับเสียมเลยไปทำ อาจารย์ก็บอกนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ฝึกไว้ ก็นึกถึงที่ว่าต้องเอามือไป เขี่ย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 มาเนี่ยนะ พอกลับมานี่มือนี่พองหมดเลย แต่ก็มีความสุขเบิกบานดีค่ะยินดีกับพี่น้องด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อนุโมทนากัน
พวกเราเนี่ยที่ถ้าจะอยู่เดี่ยวๆของแต่ละชีวิตนะพวกเราไม่ต้องไปลำบากขนาดนี้หรอกนะคะ
ใช่ใช่
แต่นี่นะ การไปอยู่รวมหมู่กลุ่มแล้วทีนี้ เหมือนกับไปเป็นการเรียนรู้โลกให้แจ่มแจ้งนะคล้ายๆกับ เด็กฝึกเด็กที่เด็กต้องไปเข้าไปฝึกลูกเสือ เนตรนารีอย่างเงี้ยให้รู้เรื่องของการที่ถ้าอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้ต้องทำอะไรแบบนั้นขนาดนั้นหรอกนะคะของพวกเราก็เช่นกันนะเนี่ยนะมองภาพว่าแต่ละชีวิตเนี่ยเราอยู่บ้านเรานะมันจะสบายเลยแหละ <laughs> พึ่งตนเองได้อยู่อย่างสบายแต่กิจกรรมที่ สร้างองค์ประกอบให้ไปทำร่วมกันเนี่ยมันได้เพิ่มความเพียรได้อยู่ในจุดที่บอกว่าตั้งตนบนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะคะ เหมือนกับองค์ประกอบต่างๆคือ ให้เราได้ลำบากนะ ได้ลำบากแล้วเรายังเบิกบานอยู่ได้ไหมนะคะเหมือนสร้างโจทย์ให้ตัวเองอะให้ชีวิตของเราอาจารย์นั่นแหละเป็นเจ้าของ โปรเจกต์สร้างโจทย์ให้พวกเราได้ทำอะไรที่มัน อยู่สบายกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ว่าเราได้ไปเพียรซึ่งตรงนั้นน่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้โลกได้แจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตรงสบายนี่มันทำได้อยู่แล้วแหละ อยู่บ้านคิดออกอยู่แล้วว่าทำอะไรยังไงสบายเป็นแบบไหนนะคะแต่พอไปฝึกตรงลำบากนี่เราทนได้ไหม องค์ประกอบก็จะทำให้เราได้ฝึกฝนจริงๆอย่างที่พี่อีทบอกดินก็ไม่มีใช่ไหมพี่อีทดินจะใส่ก็ต้องไปหาเพิ่มอีก
ใช่ ต้องไปหาดินต้องไปหาดินไปเอาใช้มือนี่ค่ะตะกุยดินมาเพื่อที่จะมาปิดหลุมให้มันมิดนะคะให้มันต้นไม้มันมิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เล็บนี่ไม่ต้องตัดเลยค่ะเป็นฟันเลื่อยหมดเลยค่ะเล็บ
<laughs> ค่ะ แล้วก็แบบใช้พลังเต็มที่เลยนะช่วงที่ใช้พลังมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหมดก็ขนาดนั้นใช่ไหมพี่อีทแต่พอกลับไปถึงบ้านแล้วถึงรู้ว่ามันใช้หมดจริง
ใช่ค่ะ พอกลับมาถึงบ้านแต่ละคนแผ่นะหิวก็หิวใช่ไหมคะหิวก็โอเคทำกับข้าวกินกันทำเสร็จแล้วก็กินกันไม่ลงเลยค่ะเพราะว่า มันหมดแล้วนอนดีกว่าขอนอนดีกว่า จนกระทั่งลูกชายน้องเพื่อบอกว่าแม่
ๆนั่นแหละ
นอนดีกว่า <laughs> นอนแผ่เลย เขาเพราะว่าเขา
ค่ะ
ดึงลวดหนามไงทีมผู้ชายดึงลวดหนามอ่ะแล้วมัน มันไอ ดึงก็ต้องใช้ดึงใช่ไหมยังใช้แบบขันลวดขันอะไรอีกแล้วอากาศมันก็ร้อนอีกโอ้ยแต่ละคนนะแต่ละคนก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสดีแล้วทีมผู้หญิงอะบางคนก็บอกว่าหิวข้าวแล้วขึ้นเถอะขึ้นเถอะแต่ว่า มันก็มี บางคนก็บอกว่าอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะเพราะแต่ละคนก็คนที่หิวข้าวก็ต้องมารวมกันอยู่ดีในที่สุดแล้วต่างคนต่างก็มาช่วยกันเพราะว่าทุกคนอ่ะอยู่กลางแดดหมดนะคะมันไม่มีร่มไม้มันไม่มีอะไรมันทุกคนก็อยู่กลางแดดหมดสภาพมันก็เหมือนกันแต่ละคนก็เหือท่วมตัวเหมือนกันคือ
ค่ะ อืม
แต่ละคนก็อยู่ในสภาพเดียวกันนะคะ ก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วเอาอย่างก็เอากันนะคะ
ถ้าให้ทำคนเดียวไม่ทำหรอกนะคะ
คนเดียวก็กลับแล้วค่ะ
ค่ะ แต่นี่เป็นการไปร่วมกันเรียนรู้โลกให้แจ่มแจ้งสร้างสถานการณ์ให้ได้ เพียรเต็มที่นะคะ แล้วพวกเราก็ได้ตั้งตนบนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งจริงๆเพราะว่าพอเรามาเล่าสู่กันฟังนี่เราจะเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นว่าเราเบิกบานได้นะในสถานการณ์แบบนั้นก็เบิกบานได้แล้วยิ่งทีมพี่น้องทางภาคใต้เรานะคะท่าน
ใช่ค่ะ
รวมพลังกันได้ดีมากๆแล้วงานที่ทำแต่ละอย่างนี้ก็คือนี่แหละไม่ได้สบายหรอกนะคะแต่ละงานที่พากันทำอยู่
ไม่สบายเลยอยาก
มีโจทย์มีสวนปาล์มแล้วก็มี
มีนา
นานะคะที่พากันไปช่วยกันทำค่ะ
อย่างอาจารย์บอกว่าโอเคเราอยู่กันไม่กี่คนทำงานไปดูแลสุขภาพไปม่อม่อแม่แม่อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้สบายอะไรอย่างเงี้ยเรา สบายสบายตั้งแต่อยู่กับอาจารย์มายังไม่เคยสบายเลย
<laughs>
<laughs> รู้สึกว่าเหมือนจะยิ่งหนักขึ้นทุกวันนะคะ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะพี่อีนั่นอยู่กับอาจารย์มาตั้งแต่ปี 2540 กว่าเลยนะตั้งแต่ต้นๆเลยตั้งแต่
49
เริ่มต้นตั้งแต่ที่อำนาจเจริญเลยนะคะพี่อีทมาอยู่อำนาจเจริญนี่หน่อยก็อยู่อำนาจเจริญแต่ไม่เคยเจอกันนะ
49 ใช่ค่ะ ไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยเจอกันเพราะว่าท่านก็อยู่ในศูนย์นะคะ